สิทธิ์ของเรามีอยู่จริง แต่ถ้าใช้โทสะเป็นตัวตัดสิน เราอาจเสียมากกว่าที่ได้กลับคืน เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครได้อะไรกลับมาอย่างแท้จริง นอกจากความเสียใจและร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือนได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากคดีแดงกับพี่เมธนะครับ วันนี้พี่มีเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นจากเพียงผลปาล์มสองทะลาย แต่กลับทำให้ชีวิตของหลายคนเปลี่ยนไปตลอดกาล บ่ายวันนั้น อากาศร้อนอบอ้าว ลุงประสิทธิ์ ชายวัย 62 ปี อดีตทหารเกษียณ สุภาพ พูดน้อย แต่จริงจังกับความถูกต้อง กำลังเดินตรวจสวนปาล์มของลูกชายที่ฝากให้ดูแล ลุงใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่กับงานสวนและสัตว์เลี้ยง ไม่ยุ่งกับใคร แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาละเมิดสิทธิ์ในที่ดินและทรัพย์ของครอบครัว ขณะที่เดินตรวจต้นปาล์ม เสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ก็ดังแว่วมา ลุงชะงัก หันไปมอง เห็นชายหนุ่มสองคน คือต้น พี่ชายวัย 28 ปี กับต่อ น้องชายวัย 16 ปี กำลังช่วยกันยกผลปาล์มสองทะลายขึ้นรถอย่างรีบร้อน ลุงประสิทธิ์ตะโกนสุดเสียง "หยุดนะ ของใครของมัน" แต่ต้นกับต่อกลับเหลือบมองเพียงแวบเดียว แล้วรีบวางผลปาล์มลง ก่อนจะบิดคันเร่งเหมือนจะหนีให้พ้น ลมร้อนพัดแรงขึ้น เสียงเครื่องยนต์ดังแข่งกับเสียงหัวใจของลุงที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ความรู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิ์ตรงหน้าก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างแรง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนทุกชีวิตในวันนั้นตลอดไป ลุงประสิทธิ์มองภาพตรงหน้า เห็นสองพี่น้องเร่งเครื่องจะหลบหนี หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ความโกรธพุ่งวาบเหมือนไฟลามปลายไม้ สำหรับลุงมันไม่ใช่เพียงแค่ผลปาล์มสองทะลาย แต่มันคือเหงื่อและแรงกายของครอบครัว ที่กว่าจะได้ผลผลิตนี้ ต้องรอคอยและดูแลมาหลายปี ลุงตะโกนลั่นอีกครั้ง "หยุด อย่าให้ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้" แต่คำพูดนั้นกลับถูกเสียงเครื่องยนต์กลบหาย ต้นกับต่อบิดคันเร่งเต็มที่ ฝุ่นดินฟุ้งขึ้นบดบังทิวปาล์มข้างทาง เสี้ยววินาทีนั้น ลุงคว้าปืนพก 9 มิลจากเอว ปืนที่มีใบอนุญาตครอบครองถูกต้อง แต่ไม่มีใครคิดว่าวันนี้จะถูกใช้งานจริง นิ้วแตะที่ไกปืน จิตใจเต็มไปด้วยภาพความไม่ยุติธรรมที่เพิ่งเกิดขึ้น โทสะบีบรัดจนความคิดไตร่ตรองหล่นหาย แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น ปั้ง กระสุนพุ่งฝ่าอากาศไปกระแทกที่ร่างต้น รถโคลง เสียงเครื่องสะดุดก่อนจะล้มลงกลางทาง ต่อเบิกตาโพลง ตกใจจนตัวสั่น รีบกระโดดลงจากรถ วิ่งหนีหายเข้าไปในแนวปาล์มอย่างไร้ทิศทาง ลุงประสิทธิ์ยืนนิ่ง ใบหน้าตึงเครียด หูยังได้ยินเสียงใบปาล์มไหวเบาๆ แต่ในใจกลับเงียบงัน หนักอึ้ง ไม่นานนัก เสียงไซเรนและล้อรถตำรวจดังใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่ลงจากรถเข้าควบคุมตัวลุง และเก็บปืนพร้อมกระสุนไว้เป็นของกลาง ลุงมองไปรอบๆ รู้ดีว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่มีทางย้อนกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้ว หลายเดือนหลังเหตุการณ์ คดีของลุงประสิทธิ์ก็ได้ถูกนำขึ้นสู่การพิจารณาของศาล ศาลฎีกาพิเคราะห์แล้ว เห็นว่าการกระทำของลุงเป็นการฆ่าและพยายามฆ่าโดยบันดาลโทสะ เหตุเกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ในทรัพย์สิน ตรงหน้า โทสะยังคงต่อเนื่องในขณะที่ผู้ก่อเหตุพยายามหลบหนี แม้โทษจะหนัก แต่ศาลก็พิจารณาว่า ลุงได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ให้ครอบครัวผู้เสียหายถึง 450,000 บาท และได้รับการให้อภัย อีกทั้งเหตุการณ์นี้หากไม่มีการลักทรัพย์ หรือยอมให้จับโดยดี
ก็อาจไม่เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นเลย
ศาลจึงลดโทษและรอการลงโทษจำคุกไว้ 2 ปี พร้อมปรับเงิน พี่เมธอยากบอกว่า สิทธิ์ของเรามีอยู่จริง แต่ถ้าใช้โทสะเป็นตัวตัดสิน เราอาจเสียมากกว่าที่ได้กลับคืน เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครได้อะไรกลับมาอย่างแท้จริง นอกจากความเสียใจและร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือนได้ ขอบคุณที่ฟังเรื่องเล่าจากคดีแดงกับพี่เมธนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมธนำคดีน่าสนใจมาถ่ายทอดให้ฟังอีก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ